Happy Story สวัสดีค่ะ มาค่ะ มารู้จักดอกรักแรกพบกันนะคะ หรือต้นรักแรกพบค่ะ เมื่อมีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนที่บ้านสวนยูนิ8นะคะ ซึ่งอยู่ตรงกับหน้าที่พักเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เราแวะเวียนมาที่บ้านสวนนะคะ เราจะใช้ตรงนี้เป็นที่พักผ่อน นอนหลับ มันเป็นอะไรที่ลงตัวสำหรับเราอะค่ะ รักแรกพบ ชื่อก็เพราะความหมายก็ดี แถมยังสวยด้วยนะคะ รักแรกพบเป็นพันไม้ที่มีความหมายดี และออกดอกทั้งปีนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ว่ากันว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกหรือคนในครอบครัว คือส่งเสริมให้ผู้คนที่ผ่านไปมารักเรา รักเราหลงเรา โอเค สาธุ ดังเช่นชื่อรักแรกพบค่ะ จริงเท็จประการใดไม่ทราบนะคะ ตามคำเล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆ สืบทอดกันมาเรื่อยๆ และแต่ความเชื่อนะคะ แต่ที่แน่ๆคือให้ความสุขทางใจค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ เปิดประตูที่พักก็จะเจอเขาอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลย ถือกาแฟหนึ่งแก้วจิบไปมองเข้าไปตอนแรกเอ๊ะต้นอะไรนะ ดอกคล้ายกับดอกชมพู่ เราก็เพิ่งมาเคยเห็นและรู้จักที่นี่แหละค่ะ ก็เลยพยายามหาข้อมูลคร่าวๆต้นรักแรกพบจะออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ มองทีไรก็สดชื่น เป็นพันไม้ประดับอีกหนึ่งชนิดที่ให้ดอกตลอดปี มีกลิ่นหอมเย็นๆ ถ้ากลางคืนนะคะ ยังเรืองแสงสดใส ให้ได้ชื่นชมอีกด้วย เท่าที่ทราบข้อมูลมานะคะ เป็น ไม้ต่างถิ่นที่มีต้นกำเนิดมาไกลโน้นออสเตรเลีย เข้ามาในประเทศไทยเมื่อประมาณปี 2548 นะคะ ตามข้อมูลที่ไปแอบอ่านในอากูมา อีกหนึ่งความเชื่อนะคะ นิยมปลูกในวันเสาร์ และควรปลูกไว้หน้าบ้าน จะเป็นมงคลที่สุด ควร ได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอ ถ้าปลูกนะคะ ให้เขาได้รับแสงแดด เพื่อเสริมคุณยิ่งขึ้น ซึ่งตรงกับจริตของต้นดอกรักแรกพบที่เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดเป็นพิเศษ มีหลายสายพันธุ์นะคะ ที่นิยมปลูกกันก็มีสีขาว สีเหลือง ซึ่งที่เราเห็นจนคุ้นชินตาเวลาเรามาที่นี่นะคะ ที่บ้านสวนอยู่นี่8สีส้ม สีชมพู สีชมพูนี่เราอยากปลูกจังเลย ต้องหาพันธุ์มาปลูกสักต้นสองต้นนะคะ จะได้มีรักแรกพบกับเขาซะบ้างว่าไปน่าน รักแรกพบ นามไพเราะ ดอกสวยความหมายดี โอเค แต่ที่แน่ๆตอนนี้เหมือนกับเห็น นกนะคะ ซึ่งนกตัวนี้ชอบมา กินเกสรดอกรักแรกพบ ตลอด ตัวเล็กมากเลยไม่ทราบเป็นนกอะไรนะคะ ก็เพลินดีค่ะ ยามว่างผ่อนคลาย พักสายตาพักสมองที่นี่ใช่เลยเหมาะมากค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นนกไหมคะ ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้กับ Happy Story ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ นั่นไงนก นี่ ทำไมไม่ชวนเพื่อนมากินเกสรด้วย มีการหวงเหรอ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กนิดเดียวนี่นี่นี่กระพือปีกด้วย น่ารักดีอ่ะ เอ้ยเธอ ไปละ ขี้อายอ่ะ เนี่ย โอ้โห เราขอส่องหน่อยไม่ได้ไง ส่องรักแรกพบเจอนกซะด้วย กระโดดไปกระโดดมาเธอมีความสุขจังนะ โอ้ ดูกันเพลินๆนะคะเพื่อนๆ ช่องนี้มีแต่เพื่อนนะคะ ไม่มีพิษไม่มีภัย สาระก็ไม่ค่อยมี มีนิดๆหน่อยๆค่ะ นั่นเห็นนกไหมคะ อาเตย อาเตยอาเตยอาเตย ตั้งกล้องส่องนก นี่น่า น่าจะมีตัวเดียวนะคะ โอ้โห น่ารักจัง เพื่อนๆเห็นกี่ตัวคะ เราเห็นแค่ตัวเดียวนะคะ ไม่ใช่นกกระจอกค่ะ นกกระจิบก็ไม่ใช่ ไปละ เดี๋ยวมาใหม่นะเธอ